สวัสดีครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับโปรแกรม Hack Slot นะครับโปรแกรม Hack เวลาสล็อตแตกง่ายนะครับผมเป็นโปรแกรมบอกช่วงเวลาสล็อตแตกนะครับบอกว่าโบนัสแตกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกหาเกมเลยนะครับเขาจะบอกเปอร์เซ็นต์แล้วบอกเวลาบอกวันที่เสร็จสรรพนะครับว่าให้เราเล่นในช่วงไหนเวลาไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาเลือกเกมที่สนใจโอเคครับผมเจอเกมแล้วครับเดี๋ยวจะเล่นตอนช่วงเวลานี้เป็นเวลา6โมงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเล่นเกมลิงวานอนอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวราชาวานอนนะครับเดี๋ยวเราจะกดทางเข้าเกมนะครับตรงหัวตรงนี้แล้วเราก็จะใส่รหัสนะครับใส่ password แล้วก็ใส่ ID password ให้เรียบร้อยนะครับผมที่เราได้มานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาในตัวเกมของ Slot XO นะครับอันนี้คือโปรแกรมแฮก ค่ายตรงเลยนะครับ Hack Slot XO โดยตรงนะฮะเดี๋ยวเราไปค้นหาชื่อเกมตรงนี้นะฮะโอเคกดมาก็จะเจอเกมนะฮะเดี๋ยวเรารอมันโหลดแป๊บนึงนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมลงทุนที่ ทุน600 บาทอย่างเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอัตราการจ่ายของเกมนะครับผมว่ามันมีอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างนะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะทุกคนลองศึกษาและอ่านดูนะครับผม เกมนี้เหมือนจะแตกง่ายด้วยนะครับแล้วเล่นในช่วงเวลาที่โปรแกรมแฮ็กมานะครับรับรองว่าแตก90 ถึง 93% เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเลือก bet อยู่ที่27 บาทนะฮะเดี๋ยวเราจะกดเป็น free spin นะครับผม infinity ให้มัน spin ไปเองนะครับผมเราพอใจที่หยุดตอนไหนก็หยุดนะครับแนะนำให้เล่นในช่วงเวลานะครับผมอ้าวยังไงเอ่ยกดตาแรกก็ติดเลยครับแต่ว่ายังขาดทุนอยู่ฮะแต่ก็ติดนะครับโอ้โหยังไงวัวกระทิง3ตัวบวกมา60 บาทนะครับ บวกมาแล้วครับ60 บาท มาครับไปกันต่อยาวๆนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับว่าโปรแกรมจะใช้งานได้ผลจริงหรือเปล่าฮะวันนี้ผมเล่นตอนช่วง6 โมงเย็นนะฮะ6 โมงเย็นของวันนะครับผมอ้าวบวกมาแล้วครับโอ้โหบวกมาเข้า10นะฮะดูตรงช่องวินข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะตอนนี้ได้กำไรอยู่ที่30 บาทนะฮะกดยังไงก็ติดนะครับแค่เล่นในช่วงเวลาที่โปรแกรมบอกเท่านั้นนะฮะอ้าวยังไงเอ่ยติดอะไรเอ่ยอ้าวไม่มานะครับไม่ติดอะไรทั้งนั้นมาเดี๋ยวเราลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง คลิปนี้นะครับผมทุกคนสามารถ add เข้าไปในลิงก์กดลิงก์แล้ว add เข้าไปในไลน์ได้เลยนะครับเพื่อขอโปรแกรม Hack Slot นะครับเป็นโปรแกรมตรง Hack Slot XO โดยตรงนะฮะเล่นในช่วงเวลารับรองมีแต่บวกกับบวกครับได้เงินแน่นอนนะฮะผมลองมาแล้วครับอันนี้ก็จะมา stream สดให้ทุกคนดูกันว่า โปรแกรมใช้งานได้ผลจริงหรือเปล่านะฮะ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ไปกันต่อนะครับยาวๆเลยฮะอ้าวยังไงเอ่ย มา สำหรับคนทุนน้อยนะครับต้องแนะนำโปรแกรมนี้เลยนะครับผมโปรแกรม Hack Slot นะครับโปรแกรม Hack Slot XO โดยตรงอ้าวยังไงติดโอ้โหติดมาแล้วครับบวกมา6 บาทนะฮะ บวกมา6 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ลุ้นกันไปยาวๆนะฮะอ้าวยังไงเอ่ยติดผู้หญิงนี้4ตัวไม่เข้านะฮะ ไม่เข้าครับ ไม่เข้าอีกครับ อ้าว ต้องมาแล้วแหละผมว่าต้องมาแล้วแหละบวกมา18 บาทนะฮะ บวกมา18 บาทนะครับ โอเคเรายังมีเวลาเหลือนะครับ เรามีเวลา30 นาทีครับจากโปรแกรมบอกนะครับเล่นในช่วงเวลาที่โปรแกรมบอกเท่านั้นนะครับผมถ้าอยากได้เงินนะฮะ ผมคิดว่าถ้าเล่นในช่วงเวลายังไงมันก็เข้าฮะเดี๋ยวเราลุ้นพร้อมๆกันเลยครับว่าโปรแกรมมันจะหลอกลวงหรือเปล่านะฮะ เพราะปัจจุบันนี้คนทำโปรแกรมมาหลอกเยอะครับแต่โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมตรงเลยนะครับโปรแกรมตรงจากค่าย Slot XO เลยครับเป็นโปรแกรมแฮกของ Slot XO โดยตรงนะเป็นโปรแกรมเชื่อม XO โดยตรงเลยครับผมเป็นทางเข้าเดียวนะฮะ อ้าวมายังไงเอ่ยติดหรือเปล่า อ้าวมาแล้ว3บานแล้วประตูอ้าวเปิดประตูแล้วครับ ยังไงเอ่ยอ้าวโบนัสเข้านะฮะโบนัสเข้านะครับเล่นไม่กี่นาทีครับโบนัสเกมเข้าแล้วครับ เนี่ยครับโบนัสเกมเข้านะครับเดี๋ยวเราจะต่อสู้กับวัวกระทิงนี้นะครับ เราจะทุบไอ้วัวกระทิงนี้นะครับ โอเคไปลุ้นกันต่อเลยครับผม เฮ้ยไอ้ปล่อยพลังไปครับปล่อยพลังไปโอ้โหคูณมา20นะครับ คูณมา20อีกครับเดี๋ยวมันจะแรนดอมตรงนี้หมุนว่าให้เราแบบออกอุปกรณ์อะไรหรือว่าต่อสู้อะไรใช้กระบองฮะตีครับบวกมาคูณมา10ครับ โอ้โหคูณมาอีก10ครับเป็นคูณ30นะครับ27คูณ30แล้วครับทุกคนตอนนี้โอ้โหบวกโคตรโหดอ่ะบอกเลยว่าเล่นในโอ้โหคูณมา10โอ้ยโหดมากคูณมา10ครับ คูณมา10ตอนนี้คูณอยู่ที่40นะครับทุกคน ดูกันพร้อมๆกันเลยครับว่าโปรแกรมนี้ใช้งานได้ผลจริงครับเล่นไม่กี่นาทีเข้าโบนัสโอ้โหเข้าลูกหน้าตัวเองนะครับที่ลูกหน้าตัวเองโอ้โหติดโบนัสคูณมา40ตอนนี้คูณ80นะครับทุกคนโอ้โห27คูณ80ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลือฟรีเกมอยู่นะฮะยังเหลือโบนัสอยู่คูณมา3ครับกระบองเดียวนะฮะ เราไปเรื่อยๆเลยครับ ไปกันต่อยังไงเอ่ยโอ้ตอนนี้เลเวลอยู่ที่60นะครับ 60เลเวล3เฮ้ยยังไงเอ่ยยังไงอ้าวจบแล้วครับโอ้โห big win นะฮะ big win บวกมาที่ 2,241 บาทนะครับผมแค่ไม่กี่นาทีครับไม่กี่นาทีครับเข้าโบนัสนะครับกับโปรแกรมแฮกสล็อตนะครับใครสนใจอย่าลืม ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างนะฮะโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราบวกมาอยู่ที่ 2,400 นะฮะโอ้โหโคตรคุ้มครับเล่นไม่กี่นาทีครับหาเงินง่ายๆครับกับโปรแกรมแฮกสล็อตนะฮะอย่าลืมนะครับแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยข้างล่างแล้วครับใครสนใจก็อย่าลืมครับเดี๋ยววันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวเกมต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนแล้วครับเดี๋ยวไปถอนเงินแล้วฮะสวัสดีครับ